ขอบคุณค่ะ เรียนท่านปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม คณะผู้บริหารจากหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน ท่านแขกผู้มีเกียรติที่ได้ให้เกียรติสละเวลาอันมีค่ามาร่วมงานกับเราในวันนี้ทุกท่านนะคะ ทั้งผู้ประกอบการ SME Startup หน่วยงานและสมาคมต่างๆ คณะอาจารย์และน้องๆ นิสิตนักศึกษา รวมถึงทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ผ่านทางช่องทาง Facebook Live ของแฟนเพจ BDI ค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ Mim Pongsuda พรประภาค่ะ วันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกๆท่าน เข้าสู่งานของเราในวันนี้ค่ะ กับงาน Connect the Dots ครั้งที่ 3 Big Data and AI Ecosystem in Thailand งานสัมมนาครั้งใหญ่ประจำปีของสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่องค์การมหาชนหรือ BDI นะคะ